พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาที่จังหวัดพิษณุโลกก็ได้เผยแพร่ความประทับใจที่มีต่อสมบัติเมทะนีนะคะเมื่อครั้งที่มาเที่ยวชมรวมทั้งได้เขียนลายเซ็นแผ่นโปสเตอร์ให้มากกว่า100เรื่องค่ะ
อันนี้ก็คือภาพที่เซ็นไว้ให้
แผ่นโปสเตอร์ที่มีลายเซ็นของสมบัติเมทะนีศิลปินแห่งชาติถูกเก็บไว้อย่างดีภายในพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา ที่หมู่ที่ 4 ตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะนายบัญชาวาจาสุวรรณเจ้าของพิพิธภัณฑ์เปิดเผยว่าหลังรู้ข่าวการเสียชีวิตของสมบัติก็รู้สึกตกใจก่อนหน้านี้คุณสมบัติยังดูแข็งแรงยิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพดูดีอยู่นะคะ สำหรับพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานอกจากการรวบรวมภาพและผลงานความประทับใจของมิตรชัยบัญชาแล้ว สมบัติเมทะนีก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่มีการเก็บรวบรวมโปสเตอร์ภาพยนตร์เอาไว้มากกว่า200เรื่องเพราะว่า ชื่นชอบในผลงานการแสดงค่ะ
อย่าง สมบัติเขาบอกว่า ของเขาเข้าก็คนดูน้อย แต่บอกหนังมิตรมานี่โอ้โหมันแบบเนี้ยเห็นไหมเขาก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็เดินชมหมดเลยว่า เขาเห็นภาพไหนเขาจะเล่าให้ ฟังว่าเนี่ยชีวิตที่ใช้มาก็ คู่กันมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้ามิตรไม่เสียผมไม่ได้เกิดท่านจะพูดอย่างนี้ตลอดเลย
ปี 2559 สมบัติเมทะนีเดินทางมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาค่ะเพราะว่าชื่นชอบการสะสมโปสเตอร์ของนายบัญชามากเพราะว่ายังจดจำเรื่องราวระหว่างการถ่ายทำเนื้อเรื่องและมีบางเรื่องที่สมบัติเมทะนีต้องพยายามนึกหรือว่าจำแทบไม่ได้เนื่องจากตลอดชีวิตนักแสดงแสดงภาพยนตร์มามากกว่า600เรื่องด้วยกัน สิ่งที่เป็นความประทับใจมากที่สุดของนายบัญชาก็คือสมบัติเมทะนีเซ็นชื่อลงบนแผ่นโปสเตอร์ให้มากกว่า100แผ่นจากโปสเตอร์ที่มีอยู่กว่า300แผ่นนะคะรวมไปถึงแผ่นเสียงเพลงประกอบภาพยนตร์อีกจำนวนหนึ่ง
เซ็นแล้วถึงจะเล่าเรื่องพอเซ็นแล้วก็จะเล่าให้ฟัง
สมบัติเมทะนียังเล่าระหว่างที่เซ็นโปสเตอร์เรื่องสิงห์ล่าสิงห์บอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เล่นร่วมกับมิตรชัยบัญชาเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองเป็นเรื่องแรกด้วยค่ะ
เรื่องเป็นสมบัติเสื้อแดงเป็นสมบัติ อีกคุณก็แสดงด้วยกันนี่เห็นไหม อันนี้คือสมบัติอันนี้พ่อมิตรเนี่ย
ใครที่อยากจะไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาก็เที่ยวชมได้ฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็แสดงมาเรื่องหนังนอกดิน อันนี้มาโชว์ให้ดูสักสองแผ่นสองสามแผ่น แต่อีกอันนึงมันอยู่ในตู้